สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ลงเรียบร้อยครับผม ลงเรียบร้อยนะครับหาแต่ทางออกครับผม ไปยังไหนเนาะเนี่ยเนาะ ว่าอยากบิดครับพี่น้อง เดี๋ยวผมถอยไปนู่น ตอนแรกว่าจะบิดเอาเลยนะครับว่าจะหมุนเอาเลย ว่าหมุนดอกคิดไปคิดมาแล้ว เดี๋ยวยางมันนี่ห้าง ที่กิ่งหมุนรถเป่าว่าแพงดอกซ้ำนี่หนึ่ง คันหมุนรถเป่ามันห้างซ้ำนี่ก็ เอาไปขึ้นเขาท่านเราไว้เนาะ แต่ว่าเพื่ออายุการใช้งานนะครับ เพื่ออายุการใช้งาน นี่เมื่อหันมาดีหมุนมองนี่แหละแต่พอดีอ่าเขาเจ้าขวางไว้อยู่ก็เลย หมุนไม่ได้นะครับไปครับกลับบ้านครับผม นี่ครับเป็นทางออกนะครับท่านผู้ชมเลยเมื่อกี้ก็ลงอยู่ตรงนี้แหละครับ นี่แหละลงอยู่แถบนี้แหละ ลงเรียบร้อยกลับบ้านครับผมเมื่อกี้ลงลงลงอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย หนึ่งสองสามคันนี่ครับ ลงลงสองสายเด้อพี่น้องนะครับ นี่ครับ ตาลี <laughs> กลับบ้านแล้วไปตามคิวมันแหละครับ มาเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูทางออก นะครับ โอ้รู้แล้วแหละแต่ดูอีกรอบ เอากระจกขึ้นก่อน หาใครเจ้าวะ โอ้ฮ้อนเนาะครับพี่น้อง เป็นเหมือนฝนจะตกเลยนะครับวันนี้อากาศนี่แบบโอ้คือฝนจะตกแล้วครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากครับ นี่ครับรถติดครับท่านผู้ชม ตอนนี้ยังไม่ได้รูด จี พี เอส นะครับ เดี๋ยวผมแสดงตัวก่อน โอ้นี่ เอ ที เอ็ม เอารูดนี่เลยว่า เอ ที เอ็ม เงินไหลออกมาคือเป็นดังเงินเนาะ โอเค ไม่ดังแล้วครับ ขอทางกันครับให้เพิ่นเข้ามาก่อน เราค่อยออกไปออกไปก็ออกไปบ่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันก็ไปติดกัน นะครับเพราะว่าลานจอดนี่จะแบบอ่าฝั่งฝั่งทางซ้ายก็มีนะครับอยู่ตรงสองไร่นะครับฝั่งทางนี้ก็มีครับถ้าเต็มถ้าเต็มฝั่งซ้ายนะครับเต็มลานจอดสองไร่ก็จะมาจอดฝั่งนี้ นี่ครับคลิปปิ้งผม <laughs> สองเงางังงัก มันก็เลยรถรถมันก็เลยมามาทั้งสองทางนะครับซ้ายทางขวาทางนะครับ อีกอย่างมันก็ พื้นที่มันจำนวนจำกัดครับอย่างนี้ก็ใช่หมดเลยนะครับเนี่ยตรงไหนจอดได้เขาให้จอดหมดเลยครับ จอดไม่ได้ก็ไปพูดแล้วบัดเนี่ยท่าปูนนะครับ อยู่ลานดินนู่นแล้ว งั้นว่ามาจอดอยู่มากวดลงไว้พื้นที่เพิ่น มันเป็นพื้นที่ให้เช่านะครับของใครของมันเนี่ยอย่างตรงนี้ก็ จอดไม่ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นของเขา อ่า อย่างเขาเจ้ามาลงเนี่ย พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นของรถอ่ารถตู้รถหกล้อตู้ทึบนี่นะครับนี่แหละมาเอาของลงอ่ะโอ้ขับอย่างนี้ที่สบายนะพี่น้อง หกล้อ ว่าได้ซีเรียสว่าได้คืดยากว่ามันสิไปยังไงมั่งเลย อันนี้หัวไปแล้วว่าแล้วต้องระวังหางอีกนะครับมันยาว รถยาวครับ นี่นะครับไป เข้าอุโมงค์ครับเข้าอุโมงค์ ปลายทางก็ สระบุรีนะครับ จะเป็นปูนหรือจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เที่ยงเที่ยงคืนแล้วตัวนี้ไหม แหมมันเนี่ยโอ้ยปอมตัวนี้ไหม พี่ปอมครับพี่ปอม นะครับไปก่อนได้ ไปก่อนครับ ผมจะติดเวลา <laughs> นี่ครับ ต้องขออนุญาต พื้นที่ด้วยนะครับนี่ ต้องขออนุญาตเจ้าของเขาด้วยนะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบ ของเอกชนมาเป็นเป็นบริษัทนะครับ เป็นบริษัท เรามา ไม่ถือว่าเป็นอย่างน้องเนาะไทยไปหลายคลิปเราไหม ไอ้เปลี่ยนคันเนี่ยพี่น้องทันบ่ เออข้างหน้าผมอะ ดู ดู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 ข้างหน้าผม เอียงบักคักเลยครับ ยังแต่ช่วงท้ายใช่หรอ นี่นะครับมันนี่เปียไส้อย่างนี้รถพื้นเปียอ่ะเสียตรงนี้แหละครับ รถไหลครับรถไหล แต่ว่ามันจะมันก็มีข้อดีนะครับก็คืออ่ามันลงง่ายนะครับ รถพื้นเปลือย ใส่ตู้ใส่อย่างอย่างที่ก็ได้นะครับมันงานหลายหน้าครับถ้าเป็นรถข้อก็ดีอีกแบบหนึ่งครับ ไม่ต้องห่วงว่าของอ่าอยู่บนรถจะเป็นยังไงคุมผ้าไว้ มาจะผ่าใบบ่หัวโอเคแล้วแม่นบ่ นะครับ แต่ก็มันมันก็เสียอีกแบบหนึ่งครับ เสียแบบไหนก็เวลาลงมันก็ลงอยากลงยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นแต่แต่ถ้าเป็นอย่างผมนะครับก็ไม่ติดนะครับ ลงยากผมก็ไม่ติดครับ <laughs> เพราะว่าอย่างไรดีผมไม่ได้ไปลงกับเขานะครับเรามีหน้าที่จ้างเขาลง <laughs> เนี่ยเห็นแก่ตัวเจ้าอ่ะที่ <laughs> โอ้โหตามจริงนะครับพูดตามจริง นะ มันที่พื้นยังก็ตามมันแล้ว <laughs> นี่รถคอกรถเปียก็ตามแล้วไปไว้ลงน้ำเขาไงดิ อืม ไป มีหน้าที่ขับเออสบายข่อยเป็นพ่อ <laughs> แม่นบ่เอาคนเฮาอ่ะ เออ เรียกงานบ่ได้ครับเรียกงานบ่ได้ ไปตาม ที่เบื้องบนเขากำหนดมานะครับ เขากำหนดมาให้เขาขับรถพื้นเปียเขาก็ต้องขับพื้นเปียครับ ออกไปว่าได้นะครับออกไปย่านตกงาน รุ่นเดียวกันนะของผม นี่ครับผมก็จะกลับ ทางโทเวเหมือนเดิมนะครับขึ้นไปทางพระรามสามเหมือนกัน <coughs> ลงของเสร็จเรียบร้อยนะครับโอ้ยมืออื่นให้ได้งานกลับแน่เด้อสาธุ ไปกลับไปกลับอาทิตย์ละสามเที่ยวนะครับ ให้ลาได้เก็บเงินไว้ก่อนเนี่ย <laughs> จะเฝ้าเป็นอย่างเถอะ <laughs> งานการก็ได้ช่วงนี้งานกำลังออกเยอะครับท่านผู้ชม ผมได้ยินเท่าเกียว่า รีบรีบขึ้นมาหน่อยเด้อว่าท่าน งานกำลังออกเยอะ ออกมันก็ออกพร้อมกันครับ เหมือนเขานัดกันนะครับก็คือแบบ อ่าธุรกิจแบบนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะเป็นแบบเขาคุยกันหมดนะครับ ถ้าไม่ส่งเขาก็คือไม่ส่งพร้อมกันนะครับถ้าคือมันไม่ได้ราคาไงนะครับแต่ถ้าได้ราคานะครับ เขาก็จะปล่อยออกพร้อมกันของอ่ะ แม่นว่าครับพวกเจ้าว่าคือผมผมคิดว่าอย่างนี้นะ แต่แต่ไม่รู้อ่าข้างเรื่องข้างในหรอกครับว่าเขาเป็นกันยังไงเขาทำกันยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมแค่เดาเฉยๆนะครับเพราะว่าสังเกตดูนะครับตามที่สังเกตดูก็คือ เวลางานออกอ่ะมันจะออกพร้อมกันหมดเลยนะครับ อ่า ถ้าไม่มีงานก็คือไม่มีด้วยกันหมดเลยนะครับ ตามที่สังเกตดูไม่ว่าจะเป็นแป้งกาฬสินธุ์แป้งร้อยเอ็ดนะครับไม่ว่าทางอุบลอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ออกพร้อมกันหมดนะครับอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ย สังเกตดูว่ามันจะมีรถหลายไอ้รถต่างจังหวัดนะครับ รถอ่าหลายๆจังหวัดเข้ามารวมกันนะครับ ก็คือเป็นแป้งหมดนะครับถ้าไม่มีก็คือไม่มีไม่มีงานเหมือนกัน นะครับ แต่จะดีหน่อยก็คืออ่าบริษัทไหนที่ว่า อ่ามีของแบบ เบตเตอร์เลตพวก จังไหนของโชห่วยรถคอกครับแบบนี้ได้วิ่งอยู่ยังปีครับ สบายสบาย กันแบบเนี้ย ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องว่าคุณจะออกหรือไม่ออก <laughs> เอ่อไม่ออกผมก็ไปใส่โชห่วยเพราะว่าเขาขึ้นตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่ยินวางสั้นนะ นี่ครับก็ สะพานภูมิพลนะครับดูบรรยากาศไป ลงสะพานก็ขออนุญาตจบคลิปเลยแล้วกันนะครับ สวยงามนะครับ โอ้ฮ้อนหรอครับท่านผู้ชม เอ้าครับเอ้า ไม่มีลมเลยครับ ขึ้นมาบนรถเออเปิดแอร์จังหน่อยเออใครเนี่ยนะครับ แต่ถ้าอยู่ข้างล่างอ่ะ รู้สึกว่าอยากเอาอย่างน้อย อ่าคลิปที่ขอมานะครับคลิปที่ขอมาเลยล่ะ โอ้เหียแล้ว อ่า คลิป จี พี เอส ผมก็ทำให้แล้วนะครับคลิป จี พี เอส แล้วก็ อ่าอธิบายเรื่องสั่งงานนะครับก็เดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ อ่าอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปอ่า รีวิวการแซงนะครับคือดอกแล้วนะครับ การแซงก็คือ step มันก็ step ที่ เขาบอกมาก็คืออ่า เข้าช้าออกเร็ว อ่าเข้าช้าออกเร็วนะครับ เข้าช้าออกเร็วหมายถึง ยังไง เดี๋ยวค่อยอธิบายในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ